ครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ ZEUS Custom อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับพี่หมูหยองพี่หมูหยองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมูหยองแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับผม หมูหยองวรวิทย์เรืองจันทานุกูลครับ ZEUS Custom ครับ
ครับผมพี่หมูหยองวันนี้มาขอดูรถแต่งอีกคันหนึ่ง
ครับ
นะครับคันนี้เป็น
เป็นโปรเจกต์ Yamaha XSR Luxury Racer ครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็แต่งเป็นสไตล์
ครับ
Cafe Racer
ครับผมคันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
คันนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัท Yamaha นะครับมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ
ครับ
ก็เข้ามาพูดคุยบอกว่าอยากจะได้รถ custom สักคันหนึ่งที่ที่เป็นรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว
ฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นรถ custom เพื่อไปสร้าง inspiration ในงาน แล้วก็ต่อยอดในการขายมอเตอร์ไซค์รถ original ของเขาด้วย
ครับ
ทีนี้ทาง Yamaha ก็ถามก็ก็ถามว่าหมูหยองอยากจะแต่งเป็นสไตล์ไหน ก็ให้เลือกระหว่าง Tracker กับ Cafe Racer แน่นอนว่าเราชื่นชอบ Cafe Racer เราคิดว่า Cafe Racer เราน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุดก็เลยเลือกเป็นสไตล์นี้ออกมาครับ
ครับผมทางต้นสังกัด Yamaha มีข้อจำกัดในการ custom ครั้งนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยครับทาง
ฮะ
Yamaha ก็ก็จะ Open Idea ให้กับเราอ่ะ ZEUS Custom แต่งตัวเองได้เต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของไอเดียเราสามารถที่จะแชร์ความเป็นตัวเองลงไปได้เต็มที่ โดยที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัวรถเดิมของเขาไว้อยู่บ้าง
ครับก็คือยังมองเห็นว่าเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ อยู่นะครับผมแต่ว่าในส่วนกระบวนการของการ
ใช่ใช่ครับ
custom พี่หมูหยองก็ได้ฉายเต็มที่เลย
ครับ ได้ใช้เต็มที่เลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานดีไซน์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นท่อที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรางานโค้งตัวเฟรมที่มันจะมีความโค้งมนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไฟท้ายฝังเฟรมที่ที่เราจะได้ทำในหลายโปรเจกต์ออกไป แล้วก็ไม่ได้ใช้กับคันนี้ ส่วนงานเบาะเราก็จะโชว์งานเย็บงานเลือก texture ของตัวหนังครับเข้ามาใช้เพื่อให้ดูแล้วรู้สึกว่ามันเท่แล้วก็ไม่น่าเบื่อ เรื่องงานสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามคุมโทนให้มันมีสีดำกับความเป็น glow นิดๆอะครับ เพื่อให้รถมันรู้สึกว่าวินเทจที่จริงโปรเจกต์นี้ทาง
อ่า
Yamaha จะใช้คำว่า Heritage เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งมันมีความเป็น Neo กับความวินเทจผสมกันอยู่
ครับ
กลายเป็นความเป็น Heritage ออกมา
อ่า
แล้วก็เลยอยากจะ keep look ให้มันทำยังไงให้ให้รถที่มัน modern classic อ่ะให้มันย้อนลงไปอีกนิดหนึ่งให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความคลาสสิกขึ้นไปอีกอีกอีกขั้นหนึ่งครับ
อืม ครับผม
โดยการที่เราก็มาจัดในเรื่องของวงล้อซี่ลวดเข้าไป เพราะแน่นอนว่าถ้ามองคลาสสิกปุ๊บล้อแม็กต้องต้องลบออกไป
อืม ฮะ
ถูกแทนที่ไปด้วยล้อซี่ลวดแบบนี้เข้ามาครับ
ครับผมจุดเปลี่ยนเลยที่ทำมันให้มันได้ทรงคาเฟ่แบบนี้
ครับ
ไล่เรียงไปเลยพี่หมูหยอง
เริ่มเริ่มจาก
ทำ
Cafe Racer เอกลักษณ์ก็คือแฮนด์จับโช้คนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยเราก็เปลี่ยนจาก
ครับ
แอล อี ดี มาเป็นฮาโลเจนให้ให้มันรู้สึกว่ามันคลาสสิกยิ่งขึ้น
ฮะ
นะครับ เรือนไมล์เราถูกกดต่ำลงไฟหน้าตัวตัวนี้ก็จะใช้ไซส์ หกจุดห้า นิ้วครับ ส่วนตัวโช้คเนี่ยก็จะถูกตัดแกนลงไป หนึ่ง นิ้วเพื่อให้ช่วงหน้าเนี่ยมันมันต่ำมันชิดกับตัวยาง
ครับ
นิดนึง
อืม
แล้วก็ ส่วนตัวแผงคอบนเราก็จะ milling เจ้าตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดือยของตุ๊กตาแฮนด์เดิมเนี่ยออกไปแล้วก็ทำแผงคอให้มันเรียบเพราะว่าเราจะไม่ใช้งานในการจับตุ๊กตา
อ่า ครับ
เพื่อลดความเป็นรูอะครับของของตุ๊กตาเดิม
อืม
แล้วก็ปิดให้มันเรียบซะแล้วก็ powder coat เป็นสีดำส่วนแฮนด์จับโช้คเราก็มาจับตรงด้านบนเนี่ยพอดี
ครับ
ซึ่งมันก็ balance กับไอ้ตัวแผงคอนี้พอดีที่มันค่อนข้างนูนๆขึ้นมานะฮะส่วนเรือนไมล์ก็ถูกกดต่ำลงชุดสีถังนะครับก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจากโลโก้
ครับ
Yamaha มาเป็น XSR หนึ่งห้าห้า แล้วก็ใส่ลายเส้น ZEUS Custom ลงไป คุมธีมเป็นสีดำ
ฮะ
แล้วก็งานกระเป๋าหนังผสมกับ canvas ก็ถูกเข้ามาใส่ ที่จริงอ่ะช่วงใหม่ๆมันมันสวยนะ <laughs> แล้วอันนี้มันก็โดนแดดโดนลมน่าจะประมาณสี่
ครับ
สี่ถึงปีละ
ฮะฮะ
ก็ต่อไปก็งานงานที่ยากๆสุดก็จะเป็นงานท้ายครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นงานสร้างเฟรมขึ้นมาใหม่เกือบทั้งชุดลากเฟรมเข้าไปให้มันต่อเนื่องกับตัวถัง คือทำยังไงให้เจ้าตัวเฟรมใหม่ของเราเนี่ยมัน connect กับตัว body ถังเดิมเขาได้ ก็จะเป็นเฟรมที่ยิงซ่อนเข้าไปด้านใน แล้วก็ไปวางข้างใน ทีนี้ของเดิมเขาเนี่ย ตรงนี้มันก็จะถูกเก็บในเรื่องของแบตเตอรี่กับสายไฟ
ฮะ
แต่เราอยากจะให้มันมีความเป็น cafe racer ที่สปอร์ตขึ้นมาหน่อย อยากจะดึงตัวโช้คอะออกมาโชว์
ฮะ
ตรงด้านหลังเราก็ได้ทำ spacer ขึ้นมาเพื่อที่จะมารับกับตัวโช้คให้มันเอียงองศาประมาณ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ องศาประมาณนี้
ฮะ
ให้มันเอียงออกมาประมาณนี้ ของเดิมเขาจะอยู่ตรงๆตรงกลางเฟรมเลยครับ
อ่า
มันมันก็จะไปกับสไตล์ของ Tracker Scrambler ได้ง่ายแต่ถ้าเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ย
ครับ
ข้างหลังพอเราทำโล่งๆปุ๊บตรงนี้มันจะไม่มีอะไรโดดเด่น มันไม่มีอะไรมาโชว์เลย
อ่า
แล้วก็ดึงโช้คออกมาตรงนี้
ครับ
ส่วนพักเท้า พอเราเป็นแฮนด์จับโช้คแล้วเนี่ยปัญหาของคนขี่ cafe racer คือถ้าเกิดพักเท้าไม่เปลี่ยน ท่านั่งเขาก็จะนั่งแบบแบบมันขัดๆนะฮะเหมือนรถสปอร์ต
ครับมะมะอ่า
พอเราจะหมอบแล้วขาเรามันต้องไปข้างหลัง เพื่อให้การขับขี่ที่ง่ายขึ้นถูกไหมฮะ
อ่าอันนี้มันตั้ง ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแฮนด์จับโช้คแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาใส่พักเท้าเกียร์โยงโยงไปด้านหลังให้มันได้ท่านั่งที่เหมาะสมนิดนึง
ครับ
แล้วก็เจ้าตัวยางก็จะเป็นเลือกเป็นสไตล์วินเทจเข้ามานะครับ ยางตัวนี้ช่วยเสริม look ให้รถเขาดูดูโอ s คูลยิ่งขึ้น ดูแบบวินเทจมากยิ่งขึ้น
ทำการตัดตัว subframe แล้วสร้าง
ใช่ครับ
subframe ขึ้นมาใหม่
ใช่ครับใช่
นะ
ตัด
ตัดตัว subframe ออกเลย
ตัดออกเลยตัดของเดิมออกตั้งแต่ช่วงนี้ครับ
นะครับ ครับ
แล้วเราก็สร้างเอ่อไปป์กลมๆขึ้นมารองรับตัวเฟรมตรงนี้ ข้างในเนี้ยเราก็จะเสริมด้วยเหล็กเหล็กแบบตันอ่ะ
ฮะ
เพื่อสร้างความแข็งแรงของเขาไป
อืม ครับ
ครับคือตรงนี้ก็ดูในเรื่องของการขับขี่ด้วยว่า เหล็กที่เรานำมาใช้มันกี่มิลมันมันหนามันแข็งแรงพอไหมถ้ามันแข็งแรงไม่พอเราก็ต้องเสริมเหล็กด้านในทุกทุกข้อเชื่อมที่เราจัดเข้าไปครับ
อ่า ครับ อ่า ก็คือยังสามารถใช้งานได้อย่างอย่าง
ใช้งานได้ครับ
รวมไปถึงก็เปลี่ยนจุดยึด
เปลี่ยนจุดยึด
โอ้โหโช้คบนล่าง
ใช่ครับเปลี่ยนจุดยึดหูโช้คบนล่างแล้ว
ครับเพื่อ นอกจากโชว์แล้วมันยังเรื่องความนุ่มนวล
นุ่มนวลได้ด้วยใช่ใช่ก็ถ้าสมมุติว่าตอนที่แต่งมาใหม่ๆ
ในการขับขี่ด้วยครับ
ยังไม่มีบริษัทที่ผลิตโช้คออกมารองรับ เราก็ต้องไปเทียบ
ฮะ
อันนี้ก็เอามา จากอของอีกแบรนด์หนึ่งแต่ว่าซี
ครับ
ซี กับน้ำหนักรถเขาเท่ากันก็เอามาใช้ได้ก็ลองลอง
อ่า
test ก่อนครับว่ามันใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ก็เอามาใช้กับตัวนี้
ครับ อืม ก็คือการเลือกโช้คก็ต้องต้อง
ต้อง compare
ดูอ่าว่ามันมีผลกับการใช้งานมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ครับใช่ อาจจะมีต่างกันนิดๆหน่อยๆพอใช้ได้ก็โอเค
ครับผมแล้วอย่างตัวถ้อยเสียดีไซน์
ครับครับท่อท่อตัวนี้ก็ขึ้นดีไซน์ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะโชว์งานเอกลักษณ์ของเราเพราะว่าให้มันมีความโค้งมน
ครับ อ่า
รถคันนี้ผมอยากตั้งใจอยากให้มันออกมาแบบดูเรียบง่าย simple ที่สุดครับไม่ไม่มีอะไรเยอะก็ได้มาเป็นท่อตัวนี้
ฮะ
ก็จะฝังตะแกรงด้านใน ยัดไดแก้วได้นิดหน่อยครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเหมือน
ครับ ฮะ
เหมือนอะไรเรือดำน้ำ
อ่าแต่แต่ก็ลั่นลั่นรอรออยู่ครับผม
ลั่นลั่นครับลั่นลั่นรอใช่
แล้วทราบว่าจากโปรเจกต์คันนี้
ครับ
ทางต้นสังกัดยามาฮ่าไปต่อยอดในการสร้าง
ครับ
part อะไร
ครับก็ยังผ่านมาประมาณสัก สอง ปีได้นะครับ
ฮะ
หลังจากเปิดตัวเจ้าตัวนี้พร้อมๆกับรถ original แล้วเนี่ย ทาง Yamaha อยากจะส่งเสริมการขายอีกส่งเสริมการตลาดก็เลยมาคุยกับทาง ZEUS Custom ว่าอยากจะทำชุด kit
อืม
ที่แบบไม่ต้องหั่นไม่ต้องตัดเหมือนกับคันนี้
ครับ
เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะนำไปติดตั้งได้เอง โดยที่ไม่ต้องมามีความรู้ในเรื่องของตัดหั่นเชื่อมอะไรพวกนี้เราก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็นแนวทางที่ดีเราก็คุยกับทาง
ครับ ฮะ
Yamaha ว่าเออเราเราก็มีความเห็นตรงกันทาง Yamaha ก็ Open Idea เหมือนกัน
ครับ
Open แต่แต่ก็นั่นแหละก็มีแค่เงื่อนไขว่าต้องไม่หั่นไม่ตัดไม่เชื่อมโอเคงั้นเราก็เอาตัวรถ
อืม
original มามาทำการบ้าน แล้วก็ขึ้นงานดีไซน์โปรเจกต์นี้ใช้เวลา process อยู่ประมาณ หนึ่ง ปี
ครับ
นะครับเริ่มตั้งแต่การร่างคอนเซปต์เริ่มตั้งแต่การทำ prototype mock-up เสร็จปุ๊บก็ไปหาซัพพลายเออร์คือตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเราทำเองแต่ละชิ้นเนี่ยมันมันใช้ cost ค่อนข้างสูง แต่ว่าทาง Yamaha อยากจะควบคุมต้นทุนในการผลิตอะไรอย่างเงี้ยทาง Yamaha ก็เลยขอบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซัพพลายเออร์จัดการให้
ครับ
แล้วเดี๋ยวในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาด แล้วก็ค่าดีไซน์อะไรต่างๆ เขาก็จะซื้อของ ZEUS Custom ไป
ครับ
เราเราก็ได้ทำ prototype ขึ้นมา แล้วก็ทาง Yamaha ก็ส่งทีมการตลาดทีมอะไรทีม part อะครับทีมอะไรตกแต่งเข้ามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยถึงความเป็นไปได้ว่าเมื่อเอาไปผลิตงานจริงออกมา มันจะได้ประมาณนี้ทาง ZEUS รับได้ไหม
อ่า
ทางนู้นรับได้ไหมก็คุยกันตลอดนะครับในเรื่องของ material ต่างๆนะครับจนจนได้ทำงานออกมาพอทำเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ขายเลยก็ต้องไป test ก่อน
อ่า
ซึ่งอันนี้ถือว่ายามาฮ่าเขาก็ค่อนข้างค่อนค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับคุณภาพแล้วก็warranty
ครับ
อะไรเงี้ย
ฮะ
เขาก็ต้อง test test ไปประมาณ ห้าพัน กิโลมั้งครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าจะไป test ทางเรียบอะไรเงี้ยเพราะมันคือสไตล์ cafe racer
ครับ
เขาไปจ้ำกระโดดเลยต้องการแบบเอาชัวร์สุดท้ายเนี่ยมันมันก็เอ่อมันก็เจอปัญหาระหว่างการ
อ่า ว่า
test แค่แค่ตรงเรื่องของโอเค พอมันเป็นแฮนด์จับโช้คใช่ไหมโช้คมันถูก load ขึ้นมา แล้วช่วงหน้ามันต่ำมันไปกระแทกกับบังโคลนหน้า พอกระแทกกับบังโคลนหน้าเราก็ไปหาจุดว่าเฮ้ยจุดไหนมันทำให้เป็นไปกระแทก แน่นอนว่ามันลดลงไปหนึ่งนิ้วมันมีผลอยู่แล้ว ถ้าไปจ้ำหนักๆขนาดนั้น แต่เราก็ไม่ไม่คิดเนาะว่ามันอาจจะมีลูกค้าเจอ
อ่า
เหตุจ้ำๆแบบแบบแบบที่เขา test ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเผื่อไป
ครับ
สุดท้ายเราก็มาปรับแก้ในเรื่องของจุดยึดแต่อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆพอปรับแล้วไป test อีกรอบมันก็ไม่โดนละ ถือว่าเคลียร์พอเคลียร์ปุ๊บก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำทำ ad โปรโมทสายผลิตก็ผลิตไป แล้วก็เริ่มมาเปิดตัวที่ที่งานมอเตอร์เอ่อน่าจะมอเตอร์
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ใช่
อ่า
ก็เปิดตัวไปอย่างที่บอกครับมีแค่ สองร้อย คันก็ได้
อืม
launch ที่ ZEUS Custom สาขาเอ้ยที่ location เก่ามาก่อน
ครับ
ก่อนเปิดตัว สอง วัน
ฮะ
ก็มีอินฟลูเอนเซอร์จากเอ่อเมืองไทยเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็เข้ามาจัดปาร์ตี้อะไรกัน เสร็จปุ๊บก็ทุกคนก็แชร์ออกไปก่อนที่งานจะเปิดตัวผมผมก็โคตรตื่นเต้น เพราะระหว่างที่เราทำอ่ะเราไม่สามารถแชร์อะไรออกไปได้เลยมันก็เป็นความลับระหว่างเรานะฮะ
อ่า ครับ ฮะ
ทีนี้พอทางเขาแชร์ปุ๊บผมก็อ้าวแชร์ไปด้วย โอ้โหได้ได้รับกระแสตอบรับที่ดี แล้วก็รู้สึกว่ายอดออเดอร์ยอดจองอะครับเขาเขามีแค่ สองร้อย ชุด ก็ออเดอร์ไป over พอ over ปุ๊บวันที่ สี่ ของงานเนี่ย ผมจะต้องเข้าไปพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็เลยถามเซลล์อีกครั้งว่าชัวร์ใช่ไหมว่ายอดถึง สองร้อย แล้วเขาบอกว่าใช่พี่ over แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวก็ตามน้ำแล้วกันสุดท้ายเนี่ยก็ก็ถือว่า
อืม
success ครับโปรเจกต์นี้ที่ที่ได้ร่วมงานกับกับทางค่ายนะครับ
ครับผม
ได้ต่อยอดกันไปครับ
ซึ่งปัจจุบัน part ชุดนี้ไม่มีเหลือให้
ไม่มีเหลือแล้วตอนนี้ลูกค้าต้องไป
ลูกค้าได้เลือก
trade ในในตลาดซื้อขายอุปกรณ์แต่งมือสองเอาเองแล้วก็มันมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันก๊อปปี้ยังไงมันก็ไม่เหมือนไม่ได้เลยจริงๆ
ครับ อืม อ่า ครับผมพอจะจำได้ไหมครับ part ที่ออกแบบชุดนั้นไปมีชิ้นส่วนไหนบ้างครับ
มีเอ่ออย่างแรกคือแฮนด์จับโช้คครับสองตัวรถเรือนไมล์สามชุดสีของตัวเอ่อหูช้างจับไฟหน้าตัวนี้ครับ
ฮะ
part body ของตัวถัง สาม ชิ้นนี้ครับ
ครับ
แล้วก็จะมี side panel ตัวนี้จะเป็นเอ่อลายเขียนว่า
ฮะ
Cafe Racer พร้อมๆกับ signature ของแต่ละคันที่เป็นเพจทองเหลืองเราตีตีแบรนด์ ZEUS Custom พร้อมๆกับ run number ศูนย์ศูนย์ถึง
อ่า
สองร้อย
ครับ
ซึ่งเจ้าเจ้าตัวนี้มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะได้ไปเขาก็โอเค custom อาจจะเหมือนกัน สองร้อย คันก็จริงแต่เราก็มีหมายเลขตัวเองตัวเดียวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าให้เขามีมีความเป็น
อืมอืม
proud แล้วก็อินกับเรานิดนึง
อืม
ส่วนตรงแผงคอก็จะไม่ได้แบบ milling แบบนี้นะฮะ
ครับ
ก็ก็อย่างที่บอกว่าเราหั่นตัดเชื่อมเจียไม่ได้ทำสีอะไรก็ไม่ได้
อ่า
โอเค เงื่อนไขตรงนี้เราก็สร้างตัว spacer ขึ้นมาเพื่อที่จะปิดแผงคอบน ปิดรู แต่ปิดยังไงให้มันเนียนแล้วก็ให้มันดูเด่นขึ้นมากลายเป็นขายจุดนั้นขึ้นมาด้วย
อ่า อ่า
ผมก็ได้ใช้น็อตโบแล้วก็พร้อมกับเลเซอร์ ZEUS Custom XSR หนึ่งห้าห้า เข้าไปด้วย
อ่า
มันมันก็กลายเป็นเป็นเป็นเอ่อ gadget gadget หนึ่งที่ดูไม่รู้เลยว่ามันเมื่อก่อนมันคือรูของตุ๊กตาแฮนด์อะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของอ่ะถ้ามันเปลี่ยนเป็นแฮนด์จับโช้คแล้วมันก็จะมีชุดสายเบรกอะไรในนั้นให้ด้วยครับแล้วก็รวมไปถึงเบาะ
อืม อ่า
เบาะตูดมดที่เราให้มาเอ่อให้ลูกค้าไปด้วย แต่ว่าเราก็ยังนึกถึงฟังก์ชันว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะซ้อนได้ในบางครั้ง แม้มันจะเป็นตูดมดจ๋าๆ
ครับ
ครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัว
อ่า
เอ่อมันก็จะมีชุด บังโคลนหลังด้วย แต่บางชุดบังโคลนหลังอ่ะเราจะใช้เอ่อ part แบบคล้ายๆของเดิม แต่ว่าทำสีใหม่เพราะว่ามันต้อง match กับสีตัวถัง
ฮะ
ตัวนี้แล้วก็ตัวฝาข้างครับ รวมไปถึงชุดท้ายสั้นที่ลูกค้า ถอดของเดิมออกใส่ของใหม่เข้าไปแล้วก็ติดเพจป้ายทะเบียนได้ด้วย แล้วก็แข็งแรงด้วยในตัวครับ
อ่า ครับแล้วสมมุติถ้าวันนี้มีลูกค้า เอ็กซ์ เอส
อยากได้
อาร์ อยากได้ เป็นไปได้ไหมครับที่ซูจะทำขึ้นมา
เอ่อถ้าอย่างที่บอกว่ามันเป็น สองร้อย คัน คือที่จริงซูดอะอยากจะทำแต่ว่าด้วยความที่ว่าดีไซน์นั้นเนี่ยเราคุยกับทางบริษัทแล้วว่าเราเราอยากจะทำแค่
ฮะ ฮะ
สองร้อย คัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้มันมีความเป็น limited จริงๆถ้าลูกค้าอยากหาก็ต้องอาจจะต้องไปหา
อืม
trade มือสอง แต่ถ้าอยาก custom ทั้งคันก็เข้ามาปรึกษากันได้แล้วผมก็จะช่วยแนะนำว่ามันอันไหนมันพอทำได้บ้าง
ครับ
ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สามารถทำได้เพราะว่า custom อ่ะลูกค้ามาเราก็ต้องทำทำได้ทุกอย่าง
ฮะ
แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเหมือนตัวที่เราปล่อยออกไปแต่ถามว่าอนาคตมีความเป็นไปได้ไหมที่ที่เราจะผลิตชุดแบบนี้ออกมา ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการกลุ่มลูกค้าที่แบบ ถ้าอยากได้มากๆ ก็อาจจะลองถามไปทางทางบริษัทแม่ดูว่า อยากอยากอยากให้ทำชุดแบบนี้ออกมา อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่เฉพาะ แบรนด์ยามาฮ่าก็ได้แบรนด์อื่นๆเราก็ทำได้หมดครับ
ครับผม
พี่หมูหยองครับพอเป็น
ครับ
อ่า custom ภายใต้ชื่อแบรนด์แล้วอะ
ครับ
ทีนี้เราต้อง มีข้อจำกัดทางวิศวกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยหนึ่งไหมหรือว่าก็ยัง
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไหว
เกี่ยวพอพอเป็นงาน collab แล้วเนี่ยพี่ก็คือเอ่อ ถ้าถ้ามันผลิตหลาย ๆ ชิ้นแบบเนี้ยทางทาง Yamaha ก็ซีเรียสในเรื่องของ warranty ในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของชื่อ ทั้งเขาและเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้อง test แบบเนี้ยครับพี่เพื่อที่จะให้มันมันโอเคจริงๆเอ่ออย่างตอนแรกอ่ะ ที่จริงความตั้งใจของทางตลาดเขาอ่ะต้องการที่จะผลิตรถ พร้อมแต่งเลยนะพี่ออกมาทั้งคันเลยเพราะเขาต้องการขายรถพร้อมพร้อมชุดแต่งออกมา แต่ทีนี้ด้วยความที่ ไป test แล้วมันเจอปัญหาตึ้งนึงเนี่ยแค่จุดจุดเดียวอ่ะเขาก็ซีเรียสกลัวว่าเอ้ยมันจะมีผลในเรื่องของ warranty อะไรเงี้ยก็เลยจัด แผนเป็นแบบนี้ฮะ ลูกค้าซื้อรถ original หนึ่งคัน ได้ชุดแต่งเป็นชุด kit เป็นบล็อกกล่องใหญ่ๆเลยของ ZEUS Custom เข้าไปด้วย แล้วลูกค้าไปติดตั้งเอง โอเค ตัวรถบริษัทก็รับประกันส่วนตัว part เนี่ยลูกค้าก็ซื้อไปแล้วก็เหมือนเป็นของแถมอะฮะเออ
ว่าสิอ่า อ่า
ในราคาเท่าเดิมอะพี่คือคือราคาเปิดตัวอยู่ประมาณ
ครับอ่า
แปดสิบหก หรือ แปดสิบเก้า ผมจำไม่ได้ แปดหมื่น กว่าบาท แต่รถก่อนก่อนนะไม่ได้ของแถมขนาดนี้แต่ชุดนี้
อืม
ใน สองร้อย คันเนี่ยมีของแถมของของ ZEUS Custom ที่เป็นชุด kit ไปด้วย มันก็ถือว่าเป็นกำไรอะฮะ ซื้อเฉพาะตัวรถชุดแต่งเก็บไว้ขายในอนาคตก็ได้ ทุกวันนี้ยังหากันไม่ได้เลยเพราะว่าผมเองก็ยังอยากจะซื้อไว้เพราะว่าลูกค้าต่างชาติมาแล้ว
ใช่
อยากจะซื้อทั้งชุดเลยยกกลับไปบ้านอะไรเงี้ยถามหลายคนมากๆ ผมก็ยังหาซื้อไม่ได้เลยแม้แต่ผมเอง
ถ้างั้นปีหนึ่งกว่าที่จะออกแบบให้ได้แต่ละส่วนยกตัวอย่างเช่นแฮนด์จับโช้คอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่เซตเดียวหรือ setting ทีเดียวหรืออะไรพวกนี้แน่
ในในปีหนึ่งนี้อยู่ทั้งหมดเลยพี่ ที่จริงอ่ะ prototype อ่ะผมทำขึ้นมาผมใช้เวลาประมาณ สอง เดือนในการทำ prototype ขึ้นมา ต้นแบบเสร็จปุ๊บ อ่าทาง Yamaha ส่งทีมเข้ามาดู อ๋อโอเคแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พร้อมกับนำเอา material ของเราอ่ะกลับไปดู กลับไปสร้างสร้าง part ที่มันเป็นแบบชิ้นส่วนเยอะๆขึ้นมา ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ อันไหนได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างชุดเฉดสีอย่างเงี้ย มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราทุกส่วนหรอกครับ แต่ว่าก็ขอให้มันได้แบบสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปผมโอเคละ ทุกอย่างเราคุยกันตลอดเลย ระระยะเวลานี้ก็คุยทุก part เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์จับโช้คชุดสีเบาะเป็นไงหมูหยองโอเคไหมโอเคครับเขาทำได้โอเค ก็ก็ถือว่าผ่าน พอผ่านไปปุ๊บก็ที่เหลือก็เป็นการ test กับการทำตลาด
เหมือน อาร์ แอนด์ ดี ร่วมกัน
ใช่ครับช่วยกัน
เวลาที่เราทำแต่ละส่วนจบแล้ว
ใช่ใช่
อย่างตัว spacer
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวบอเร่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะจบยากไหมอันนี้
อ่า spacer ที่จริงชุด kit ตัวนั้นอ่ะไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวโช้คจะเหมือนเดิมใช้ตำแหน่งเดิมทุก
โช้คเดิม ตำแหน่งเดิม
อ๋อ
อย่าง แต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นเป็นปัญหาก็คืออ่าแฮนด์จับโช้คเนี่ยเขามีเงื่อนไขว่าจะไม่มีเอ่อพักเท้าเกียร์โยง
เกียร์โยงอ่า
ท่านั่งมันผมก็ต้องไปเล่นกับไอ้ตัวแฮนด์เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเยื้องไปนิดนึงในในส่วนของข้อดีในการเยื้องแล้วมันได้ท่านั่งที่สวยด้วย คือมันช่วยให้แฮนด์อ่ะสามารถดึงเข้าหาตัวได้มากยิ่งขึ้นกว่าแฮนด์ prototype คันนี้ที่ผมทำไป แล้วมันสามารถที่จะโอเค ล็อกวงเลี้ยวได้เหมือนเดิมได้ด้วย มันก็แก้ปัญหาได้ทั้งสองมันก็ win-win แต่ส่วนไหนที่อย่างเช่น part ที่ทาง Yamaha เคยผลิตแล้วขายอ่ะผมก็ไปเหมือนตอนแรกที่บอกไปว่าผมเอามาทำการบ้านว่าเอ๊ะมันพลาดตรงไหน
อ่าอ่า
ผมก็มาปรับดีไซน์ อันไหนที่เขามีอยู่แล้วก็มาปรับดีไซน์ แล้วก็มาใช้กับกับโมเดลของของชุด kit ที่ ZEUS ออกแบบได้
อ่า
ก็มาปรับ
ซึ่งพอเป็นตัวโชว์ก็เลยไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง
ใช่ใช่
performance เท่าไหร่
ใช่ใช่อย่างคันนี้เป็นตัวโชว์สร้าง inspire เฉยว่ามันสามารถ custom ไปได้หลายหลายหลายแนวนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะ full custom เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน custom กับ custom kit มันก็ต้องคิดแบบคนละแบบอีกทีหนึ่งครับ ใช่
ถ้างั้นในส่วนของตัวของหมูหยองเองคือไอตัวโช้คอันเนี้ยไอตัวของตัวของโช้คหลังเนี่ยก็คือก็ไม่ได้ทำเยอะมากก็คือแค่
ครับ ครับ ใช่
setting
ใช่
วัดช่วงวัดระยะเสร็จจบเลย
ใช่วัดเอ่อดูดูค่า K ของสปริงพร้อมๆกับน้ำหนักคนขี่ แต่ละแต่ละคนก็จะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอลูกค้าก็จะใกล้เอ่อน้ำหนักใกล้เคียงกันผมก็เลยอ่ะง่ายหน่อยที่จะหาโช้คใกล้ๆเคียงกันมามาใส่ได้
แล้วทีนี้ผมว่าท่านั่งเนี่ยมันน่าจะเป็นคำตอบของทุกอย่างเลยว่าไอ้ช่วงท้ายที่เราตัดไปมัน
ครับ
Dimension มันบิดมันเกินมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยกว่ากว่าจะเซตท่านั่งได้
สั้น อ่าอ่าใช่ใช่
ลงตัวแก้ไขพวกเฟรมพวกอะไรไปขนาดไหน
ครับ ครับ จุดจุดที่เราแก้ไขเฟรมรู้สึกผมจะแก้ประมาณสองรอบรอบแรกทำมาปุ๊บ อ้าวลืมใส่โช้คแต่ว่าเชื่อมอะไรไปหมดแล้วนะลืมใส่โช้คลืมใส่อะไรสุดท้ายเนี่ยพอมาใส่โช้คจริงๆปุ๊บเฮ้ยองศามันผิดอะ องศามันไม่ได้ผมก็ต้องแก้นะตอนนั้นก่อนที่จะไปเริ่มทำสีทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันผิดตั้งแต่แรกอันอื่นมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ตรงแรกปุ๊บ ตรงอื่นมันก็เริ่มตามมาแล้วเบาะถึงจะขึ้นทีหลังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปเสียเวลาตรงจุดนี้หน่อยเพื่อที่จะเริ่มชิ้นงานอื่นๆให้มันแมทลงตัวได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือกว่าจะได้ ไอ้ตรงเกียร์จุดจุดติดตั้งหรือว่าอะไรไงก็คือก็ต้องใช้ตัวของเวลาพอสมควร
ครับ ใช้เวลาใช้เวลาพอสมควรครับเอาให้มันได้ท่านั่งก่อนพอได้ท่านั่งปุ๊บลองไปจับแฮนด์ปุ๊บระยะเท้าลองมาวัดนั่งรวมถึงผมก็ไปลองนั่งคาเฟ่ตัวอื่นๆอ่ะเอาให้มันได้ใกล้เคียงที่สุดพอได้ใกล้เคียงปุ๊บเราถึงจะมาได้ตัว spacer พักเท้าเกียร์โยงพอทำไปแล้วเนี่ย ก็ต้องนึกเผื่ออีกว่าอ่ะ ถ้าเกียร์โยงเสร็จเดินท่อชิ้นสุดท้ายเนี่ยทำยังไงให้มันไม่ห่างไปไม่ชิดไปแล้วเวลากดเบรกแล้วมันไม่ไปโดนท่ออะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดบางที ไอ้ไอ้ของพวกนี้เราก็ดูจาก concept design ที่เราทำมาจาก Photoshop อะพี่ว่าโอเคพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดแต่พอเจอหน้างานมีปัญหาเราก็ต้องปรับแก้ไปตามรูปแบบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุด ชุดอย่างสองร้อยคันนะสองชุด kit ตัวนั้นก็ต้อง test เลยแหละ
อืม
ทุกชิ้นทุกจุดเอาแบบว่า แต่ที่จริงสองร้อยชุดอะทาง Yamaha ก็ spare ทำ part เผื่อลูกค้าเคลมด้วยนะ
อ่า
เออไม่ไม่ได้ทำแค่สองร้อยชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแตกหักยามาฮ่าก็จะช่วยดูแลตรงนั้นให้
ซึ่งไอ้ส่วนของพวกความร้อนหรือเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ไป
ไม่มีผลครับเพราะว่าไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปถอดอะไรของเขาออกเลยถ้าถ้าลูกค้าจะไปถอดออกเองอย่างเช่นเอ่อ
ไม่ได้ไปตัดอ่า
หม้อน้ำหล่อเย็นอะไรเงี้ยจะไปถอดไปย้ายก็ก็เรื่องของลูกค้าแล้วอ่าจะไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้
พี่ปอนตอบได้เลยครับพี่
ครับผมก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พี่หมูหยองออกแบบสร้างและตัวนี้ถ้าใครสนใจอยากจะทำสไตล์นี้ก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกับพี่หมูหยองดูนะครับว่าจะทำได้มากน้อยขนาดไหนครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูหยองอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ครับ ยินดีมากๆครับขอบคุณครับ